วันนี้ผมอยากจะพูดถึงเคล็ดลับในการสมัครบัตรเครดิตใบแรกของมนุษย์เงินเดือนที่เพิ่งเริ่มทำงานนะครับ ต้องยอมรับว่าบัตรเครดิตเนี่ยมันมีประโยชน์นะฮะถ้าใช้อย่างถูกต้องนะครับ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นการสร้างหนี้หรือเปล่า ถ้าคุณไม่มีวินัยมันเป็นหนี้แน่นอนเลยนะครับสำหรับผู้ที่เพิ่งจบใหม่เพิ่งมีงานแรกนะเป็นมนุษย์เงินเดือน อยากสมัครบัตรเครดิตใบแรกนะฮะก่อนอื่นเลยประเมินตัวเองก่อนว่ามีความจำเป็นต้องใช้บัตรเครดิตมากน้อยแค่ไหน คุณมีรายได้ประจำอย่างสม่ำเสมอหรือเปล่าก็คือเงินเดือนนะครับ และคุณมีศักยภาพในการจ่ายบัตรเครดิตในแต่ละเดือนหรือไม่ โดยการดูนะฮะว่าค่าใช้จ่ายของคุณแต่ละเดือนมีอะไรบ้าง ประเมินเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนในการสมัครนะฮะก็คือ หนึ่ง จะต้องเตรียมนะสำเนาบัตรประชาชน ข้อที่ สอง คือสลิปเงินเดือน ข้อที่สามนะครับ statement ย้อนหลังประมาณ สามถึงหก เดือน ส่วนข้อที่สี่นะฮะบางธนาคารนะครับเขาอาจจะขอใบรับรองการทำงานนะครับพอได้ สาม อย่างนี้ไปสมัครเสร็จปุ๊บนะฮะผมก็มีเคล็ดลับครับสามอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยได้บัตรเครดิตได้ง่ายยิ่งขึ้น ข้อที่หนึ่งครับคุณจะต้องไม่มีหนี้อย่างอื่น เช่น ค่าบ้านค่ารถถ้าไม่มีเนี่ยจะทำให้คุณสมัครบัตรเครดิตได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับข้อที่สองถ้าคุณมีรายได้เสริมที่เป็นลักษณะรายได้เสริมเป็นประจำนี่นะฮะแนบเข้าไปเลยนะครับเอกสารแบบนี้บอกเลยเนี่ยเนี่ยฉันมีรายได้เสริมนอกเหนือจากเงินเดือนแล้วนะครับเป็นเท่านี้เท่านี้นะส่วนข้อที่สามครับคุณต้องดูนะฮะว่าค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนของคุณนะครับต้องไม่เกิน ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน อันนี้จะทำให้ธนาคารเนี่ยปล่อยบัตรเครดิตใบแรกให้คุณได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือเคล็ดลับครับทั้งหมด